ครับ แนวทางที่4นะฮะในการเดินหมากหลังเราจะเดินหมากตัดข้างง่ายแบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆก็ไม่ แพ้ใครเหมือนกันนะครับไม่แพ้ใครเหมือนกัน คู่แข่งขันก็เดินมา8มา11เราก็เดิน27ไป23หรือ26ไป23ก็ได้เหมือนกันหมดนะเหมือนกันคล้ายๆกัน คู่แข่งขันขึ้นสูงมาเราก็ตัดข้าง ครับอย่างนี้ก็เขาดูว่าหมากเราไม่สวยเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ แต่ แพ้ชนะกันได้นะครับ เล่มนี้ก็เหมือนกันนะก็ควรจะมี เล่ม8นะครับ เล่ม8แล้วก็เล่ม23บวก30นะครับต้องมี3เล่มนะจะเล่นหมากตัดข้างต้องมี3เล่มนะครับ